ดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะได้นำส่วนราชการรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนค่ะร่วมกิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรวันอาทิตย์หรือธรรมจักรซันเดย์ค่ะ ที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงนะคะตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้เป็นประธานนะคะนำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรวันอาทิตย์หรือธรรมจักรซันเดย์และพิธีเจริญจิตตภาวนาเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดผู้แทนส่วนราชการพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมภายในพิธีรวมไปถึงมีพระมหาบุญเลิศมหาวีโรปทเจ็ดครูผู้สอนพระปริยธรรมวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ธรรมจักรซันเดย์คุณผู้ชมเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากโครงการบวรค่ะที่รัฐบาลร่วมกับมหาเถรสมาคมได้จัดขึ้นโดยทางด้านของอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชในตอนนั้นนะคะก็ได้มอบหมายให้วัดทั่วประเทศดำเนินการโครงการดังกล่าวในส่วนของวัดพระบรมธาตุค่ะได้ดำเนินโครงการบวรนะคะโดยอดีตเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรและอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุได้มีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องบวรมีอะไรบ้างคะวัดโรงเรียนและก็ชุมชนนะคะถึงเป็นที่มาของคำว่าบวรเพื่อดำเนินการกิจกรรมนะคะภายใต้พุทธศาสนาภายใต้โครงการบวรก็เป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นกันนะคะจังหวัดกำแพงเพชรก็เริ่มสวดมนต์ครั้งแรกค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินการนะคะเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เป็นต้นมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ